วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปรู้จักกับ HAC หรือ Hospital Automation Research Center ที่ FIBO กัน HAC คือสถานที่ที่รวบรวมงานวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ทางการแพทย์เอาไว้ ซึ่งถูกก่อตั้งโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุประชัยวงศ์บุญยงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือเป็นปีที่ทั่วโลกนะครับกำลังเผชิญกับสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และในตอนนั้นเนี่ยครับ FIBO ของเราก็ได้พัฒนาชุดหุ่นยนต์ต้นแบบมดบริลักษ์ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยทำให้เห็นถึงความสำคัญในการนำเทคโนโลยีหุ่นยนต์และ เอ ไอ ทางการแพทย์มาต่อยอดสู่การใช้งานจริง ซึ่ง HAC เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มอาจารย์ใน FIBO ที่มีผลงานวิจัยด้านหุ่นยนต์ เอ ไอ ทางการแพทย์และการดูแลสุขภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่สะสมมาตลอด ห้า ปีกับ เจ็ดสิบ ชิ้นงาน นอกเหนือจากงานวิจัยแล้ว HAC ยังให้ความร่วมมือกับแพทย์และโรงพยาบาลต่างๆ คิดค้นพัฒนาต้นแบบและศึกษาความเป็นไปได้ในการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการรักษา ซึ่งผลงานที่ได้นำไปใช้ในโรงพยาบาลแล้วก็คือ Sensible Series หุ่นยนต์ฟื้นฟูการเคลื่อนไหวผู้ป่วย เอ็น อี เอฟ ระบบแจ้งเตือนและเฝ้าระวังผู้ป่วยบนเตียง ระบบ เอ ไอ วินิจฉัยโรค และ Cover Mini หุ่นยนต์ส่งอาหารและยาที่เคยนำไปใช้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาแล้ว ปัจจุบัน HAC มี partner ทั้งภาครัฐเอกชน และโรงพยาบาลทั้งในและต่างประเทศกว่า เจ็ดสิบ แห่ง และอีกไม่นานคุณอาจจะได้เห็นผลงานของ HAC ที่โรงพยาบาลหรือ healthcare ใกล้บ้านคุณก็เป็นได้ และในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเจาะลึกผลงานของ HAC ให้มากขึ้นนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม FIBO GET ด้วยนะครับ